สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale แม่ฝนนะคะวันนี้นะคะมีแขกรับเชิญ คือช่อง
2madamesTV ค่ะ แล้วก็ช่องมาดามแอนด้วยค่ะของโฆษณา
โอ้ มีสองช่องเลยนะคะอ่าวันนี้นะคะแม่ฝนน้องเดล น้องเกดแม่แอนน้องกายเนี่ยเรามากินน้ำร่วมสาบานกัน
ใช่แล้ว
ก็คือตอนแรกนะคะจะเอาหลอดเนี่ยมาต่อกัน 100 อัน แล้วก็แข่งกันแบบเป็นทีมแข่งกันแบ่งทีมแต่ว่า
ใช่
พอต่อหลอดยังไม่ทันเสร็จนะคะ มีคนขอลองกิน แล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆก็สนุกกับการดูดฉะนั้นเดี๋ยว
ใช่ก็เลยเปลี่ยนกติกาใหม่
คลิปนี้เราเปลี่ยนเลยค่ะ ให้เป็นทุกคนนะคะต้องช่วยกันกินน้ำในขวดนี้ให้หมด
ใช่แล้ว
มันไม่อิ่มเลยแต่ว่ามันเหนื่อยมากๆเลย
จะมีใครยอมแพ้ไปก่อนไหมอะใครจะหมดลมก่อนหมดแรง
แล้วเดี๋ยวดูดไปขำไปนะ
นี่มันอยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้มาถึงเท่านี้แล้ว
โอ้ดูหน้าแต่ละคน
หน้าแต่ละคนเริ่มแดงแล้วนะคะ
ถ้าไม่ไหวก็ยอมแพ้นะคะ
ดูหน้าแต่ละคนครับ
ดูหน้าแต่ละคนดูสิ
ให้ให้แม่ช่วยดูดไหม
อุ้ยไม่ฝน ฝนจะออกแรงเยอะเหรอ
ทำไมหรอ
หน้าดำเลย
เดี๋ยวตบ
มามาดู
พี่แอนขำพี่แอนขำนะ
หลอดมันดูดยากด้วยเพราะว่ามันต่อกันเส้นละสิบห้าอันนะคะ แล้วก็คือด้วยความที่หลอดมันยาวใช่ป่ะ มันก็
วน
วนขึ้นขึ้นลงลงไอ้จังหวะลงเนี่ยไม่เท่าไหร่จังหวะขึ้นเนี่ย เหนื่อยมากเลยไหมลูก
นู่นนู่นนู่น
น้ำก็รั่ว ดูสิฝนตกดูดได้ไงเนี่ยไม่เห็นมีน้ำอะไรมาเลย
ต้องดูดแรง
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ใจจะขาดแล้วเออ
นี่สองคนนี้คือคือคนนี้มานิ่งครับ
ฝึกปอดลูกฝึกปอดเกดเยอะด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยถึงก็ไม่ค่อยขึ้นแต่ดู
น้ำมันเออ
ดูน้ำเหลือแค่นี้แล้ว
ใช่
เรามาดูดีกว่าหลอดใครขึ้น
หลอดใครเอ่ย
ของกายเหรอ ของกายจะไปค้างอยู่ตรงนู้นนะครับผม
อืม
ส่วนของเกตนี่ค้างอยู่ที่พื้นนี่
หยดลงพื้นเยอะมาก
อุ้ยเต็มหลอดเลย
เต็มพื้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเบื้องหลังนะคะ หลังจากดูดน้ำเสร็จไม่รู้จะดูดหมดหรือว่าเด็กๆยอมแพ้เราจะให้ดูว่าพื้นมันเลอะเทอะแค่ไหนจริง ๆ ที่ดูดไปครึ่งขวดเนี่ยหกซะเยอะ
ใครไม่ไหวแล้วยกมือขึ้น
ไหนมีใครยอมแพ้ก่อนไหม
ไม่มีใครยอมแพ้เลย
ไม่มีใครยอมเลยอะนี่น้องเกดน้องกายแต่งชุดนอนพร้อมนอนแล้วนะคะเดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนด้วยกันที่ห้องเดียวกันเนี่ยแหละ
ดูดเสร็จหมดเลย โอ้โห
เราก็แย่งกันเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ
เอ้ย ใครเป่า
หลอดสีฟ้าแม่เจเจเนี่ยเจเจเลย
ๆใครอะ
อันนี้เป่า เป่าด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เราวะ
ใครเป่านะ เป่าแพ้เลย ใครเป่าเป่าแพ้
เดี๋ยว
น่าเกลียด
ตดหรือเลอ
เลยแน่นอนเลย
เลอหรือตด
ดูหน้าแต่ละคน
ป๊อปปี้
หลอดวิวแล้วดูหลอดเดียวเดียวหลอดเดียวเดียวโอ้เดี๋ยวเดียวแบนแล้วนะคะ
แบนแป๊ดเลย
เขาให้ดูดไม่ได้ให้กัดหลอด ยืนไหมยืนไหมจะได้แบบมี
เออ
เออยืน
พลัง
จะได้สูงสูงๆกินง่ายนะ
ยืนแล้วโอ้โห
ใช่กัน
กายใจเย็น
กายเดี๋ยวตกลงไปเอาตรงกระโดด
อ้าวรอดรอด
หล่นเหมือนกัน
โอ้ยจะหมดแล้ว
อะอุ้ย
โอ้ย
น่าเกลียดมาก นี่
กายเป่า
เด็กๆจะใช้เวลากันกี่นาทีคะ
ผ่านไปแล้วสิบนาทีครับ
สิบนาที โอ้ my god เราจะสำเร็จไหม
นี่ตั้งสูงสูงๆใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขวดหก
ไป
ฮะ
ยังไม่ขึ้นสักทีเลย
ก่อนที่คลิปนี้จะเละเทะไปมากกว่านี้เรามา
นู่นนู่นดูดูนู่นดูคนนู้นนู่น
เราพอกันดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวคืนนี้เด็กๆจะฉี่ทั้งคืนนะคะ
ปาได ปาไดมาดู โอ๊ยปาไดมาดูตรงพื้นสิคะ
เออ
นี่โอ้กินไปเยอะแน่เหลือแค่นี้เอง
ใช่แล้วมาดู
อ่ะดูโต๊ะนะ
สงขลาเอ้ยเก๊ค่ะ
อ่า
ดูพื้นสิคะ
อ่าพอก็พอแล้วลูกพอก็พอไปก่อนนะคะ
โอ้โห นี่คือมันลงพื้นหมดเลยนะครับผม
คือจริงๆ ไม่ได้กินเยอะ
กลับอยู่ในหลอดหมดเลย
งั้นเราพอดีกว่านะคะคลิปนี้
ใช่เดี๋ยวคืนนี้เด็กจะฉี่ราดนะคะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะดูถ้าเป็นให้เป็น challenge หลอดร้อยอันเนี่ย ก็ต้องกด subscribe ติดตามกันเอาไว้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะจ๊ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่อง
มาดามเลย
มาดามแม่
และ 2madamesTV
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะคะ อย่าลืมไปกด subscribe ให้กับ2madamesTV แล้วก็มาดามแอนด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ ฝากฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะคะ
น้อง น้องเดลแพ้แล้ว
น้องเดลแพ้
วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
เรื่องหลัง
เบื้องหลังนี่นี่